เบิ่งเมื่อคืนหมู่เจ้าขา ปกตินางบีจะไม่พูด สาวพรคือคนแรกที่นางบีออกมาเว้า ล่าสุดใบเขาบ่นอนแหละอีหล่า นอนนอน แม่ก็อยากนอนนำแล้วนี่ แม่อยากนอนแล้ว อันผู้ผัวน่ะแม่เอ้ย สู นอนกรนปานไว้อย่างอรรถ สาวพรเป็นคนแรกที่ทำให้นางบีดูไลฟ์ได้นานที่สุด สาวพรเป็นคนแรกที่ทำให้นางบีดูไลฟ์ได้ถึง 30 นาที และสาวพรเป็นคนแรกที่ทำให้นางบีออกมาไลฟ์ว่าให้ เธอเป็น MVP นางบีเลย อีหลีค่ะหมู่เจ้าขา จักว่าอีหยังต่ออีหยัง โอ้ หมู่เจ้าเอ๋ย เอานมให้ลูกดูด จุ๊บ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  5 วินาที โอ้ย อีหล่า ใบเขา แม่ปวดเยี่ยวเด้อ แม่ปวดเยี่ยวเด้อ อ่ะ อีหล่านอนอยู่หม่องนี้ก่อนเด้อ เด้อลูกเด้อ เดี๋ยวแม่สิมาเด้อ คราวหนึ่งเด้อย่างไป 10 วินาทีเดินกลับมา จักมือน่ะ จักว่าล้างบ่ล้าง จักว่าอีหยัง นางบีไม่ใช่แม่ที่เพอร์เฟกต์ นางบีไม่ใช่แม่ที่ดีที่สุดค่ะ นางบีบ่แม่นเลยค่ะ นางบีเป็นแม่ธรรมดาคนหนึ่ง แต่ว่านางบีเป็นแม่ที่พร้อมที่จะเรียนรู้ค่ะ นางบีไม่อ้างว่าบ้านเฮามันเลี้ยงลูกจั่งซี้เด้อ บ้านซุมข้อยก็เลี้ยงลูกจั่งซี้นะ เลี้ยงลูกจั่งซี้นะ เนาะ ตามภาษาบ้านเฮา ตามภาษาบ้านนอกของเฮา เฮาก็เลี้ยงลูกจั่งซี้ บ่ค่ะ มึงศึกษาอินเทอร์เน็ต มึงมี มึงยังขึ้นมาไลฟ์สดได้ มึงศึกษา โอ้ย เฮ้ย กูนี่ เฮ้อ เบิ่งแล้วไมเกรนกูสิขึ้น จากที่กูป่วย กูสิได้อยู่โรงพยาบาลโดนก็ย้อนกูเบิ่งอันติ๊กต็อกสาวพรเมื่อคืนนี้ หมู่เจ้าเอ๋ย อันผู้ผัวน่ะก็นอนกรน โอ้ อันนั้นนางบีคือแบบว่า อุ้มลูกมาหลับหน้าไลฟ์ มึงทำไปเพื่ออะไรวะ อุ้มลูกมาหลับหน้าไลฟ์ อีหล่าใบเข่านอนเด้อ แม่ก็อยากนอนแล้วนี่ เที่ยงคืนกว่าแล้วลูก เที่ยงคืนแล้ว แม่อยากนอน ขอบคุณค่ะ กุหลาบ จักว่าผู้ใดส่งกุหลาบให้ กูยังไม่ทันได้เห็นมีใครส่งกุหลาบให้สักดอก เมื่อคืนนี้ ขอบคุณสำหรับกุหลาบ มีแต่คนเข้าไปด่าเต็มอยู่ ฮะ เขาเป็นคนแรก ที่นางบีดูไลฟ์นานที่สุด เป็นคนแรกเลยค่ะหมู่เจ้าขา เพราะว่าเมื่อคืนเนี้ย ตอนเที่ยงคืน 5 นาทีนางบีกำลังสินอน แต่ว่ายังนอนไม่หลับก็เลยเลื่อนฟีดติ๊กต็อกอยู่ อ้าว ไปเจอสาวพร เอ้า สาวพรยังไม่ทันได้นอนติ ก็เลยกดเข้าไปดู